ยินดีต้อนรับสู่บ้านมูลอนเด้อจ้า ถิ่นยางพาราและเห็ดนางฟ้ามากมี ข้าวหอมมะลิ ผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี เราอยู่ตำบลคำพีอำเภอนาแกนครพนม ชาวมูลอนย้ายมาจากเมืองมหาชัย เมืองเล่าเป็นชาวผู้ไทย แรกของครอบครัวผู้คน เดิมชื่อบ้านว่าบ้านนาสามขายางสามต้น อ่อนสามขวยเมื่อรวยผู้คน กลายเป็นมูลอ้นจนปัจจุบัน หมู่บ้านพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม ค่าล้ำประเพณี วัดโพธิ์ศรีรวมใจ สดใสข้าวในนา ยางพารามากลาย คำขวัญที่เราภูมิใจ ชื่อเสียงลือไกลคือเกียรติศักดิ์ศรี บ้านมูลอนถิ่นคนดีมีคุณธรรม พอเพียงเลิศล้ำตามหลักปรัชญามันสามัคคี แหล่งภูมิปัญญา มูลมังปู่ย่าคุณค่าทวี
ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนเนาะครับ วันนี้บ่าวแอดก็จะพาไปลงไฮ่ลงนาเด้ ตามแม่คอนมาเนาะครับ เป็นเครือญาติของบ่าวแอดเองเนาะ วันนี้เพิ่นสิมาหยามโต่ง มาสิหมานหรือบ่หมาน ตามมาเบิ่งมาชมนำบ่าวแอดเนาะครับ มาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เป็นขวัญกำลังใจ ให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแก่คือเก่าเด้อครับพี่น้อง ตามมาเยี่ยมมาชมนำกัน มายามโต่งนะครับ แม่คอนเนาะครับ ของบ้านกลางเนาะครับเนาะ เนี่ย ตำบลคำพี้ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมเนาะครับ ของเราเนาะครับ แนวอยู่แนวกินถิ่นอีสานบ้านเฮา ตามบ่าวแอดมาเบิ่งนำกันเนาะครับ มาลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้ ตามบ่าวแอดมาครับ เนี่ย เบะเพิ่นก็มาใส่ใหม่ได้มื้อนี้ เพิ่นติดอกติดใจนี่เห็นบ่นี่ เนี่ย เอาไปใส่จะมีท่อเนาะพี่น้อง หอยเหยก็มีเนาะ เนี่ย ปลาสอกปลาซิวลงเด้ ฝนตก ตามมาเบิ่งมาชมนำกันครับ ไปแล้วตามคุณยายมา
พอเพียงเลิศล้ำตามหลักปรัชญามันสา
เนี่ย ตามบ่าวแอ็ดมาครับ
แหล่งภูมิปัญญา มูลมังปู่ย่าคุณค่าทวี
เนี่ย
เชิญทุกท่านมาสุขีเราทุกชีวี
เบิ่งแน่เนี่ย
ปลานะ ปลาจังหน่อยเนาะ
เนี่ย
มันลงนี่ มันบ่ได้ย้านคนได้เนี่ย
ปลามันจะลงเนี่ย ปลาสอกปลาซิวเนาะพี่น้อง ปลาหลอกปลาลด เนี่ย คักนาเพิ่น
โอ้ ได้ของกินได้เนี่ย ได้อยู่
เนี่ย
จังหน่อย จังหน่อยเนาะ มันลงอีกเนาะ
คักระเบิดบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเนาะ เนี่ย ใส่เบ็ดใส่กาง ใส่เบ็ดปลา ใส่เบ็ดกบเนาะ มาลุ้นนำกันเนาะ ว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง
ต้องได้
เนี่ย
น้ำมืดอยู่นี่ เห็นอยู่บ่
เนี่ย
ตัวปลานี่นะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของบ้านบุญกลางเนาะครับ ตำบลคำพี้ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมเนาะครับ บ้านกลางมูลอ้น เขาเรียกไปนำกันเลย
เออ แต่ก่อนมันเป็นอยู่นำกัน
เออ แต่ก่อนอยู่ด้วยกัน แยกตัวออกไปเนาะครับ บ้านติดกันเนาะครับ
แต่ก่อนวันนั้นใช้หมู่บ้าน ใช้ผู้ใหญ่เดียวกัน เดี๋ยวนี้แล้วมันทันสมัยแต่แยกออกเนาะ
เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ ปลามันจากลงเห็นบ่เนี่ย เบิ่งแน่ ยุบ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 อยู่นะ เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย ลุ้นสะอ่อนเนาะครับ แนวอยู่แนวกินของคนอีสานบ้านเฮา
บ่ได้หาซื้อหาหยัง พอได้อยู่ได้กินนะให้นานา นี่ค่ะ เอาจังหน่อยก่อน มันลงอยู่
ซักเพิ่นน่ะเป็นแม่เฒ่าผมนะครับ บ่ค่อยเห็นกัน ผมก็บ่จักเพิ่นดอก แต่ผมว่าได้ยินนามสกุลแล้ว เอ๊ะ มันแม่นแล้วนี่วะ ผมก็มายามมาเลาะนาเนาะ วันนี้วันหยุดของผมก็ไม่ได้ไปทำงานเนาะ วันนี้มาเจอแม่เฒ่าเพิ่น เนี่ย
การที่เมื่อจะบอกเรื่องยัง
เนี่ย
ถ่ายจังหน่อยเนาะ ถ่ายจังหน่อยก่อน
คุณแม่คอนเพิ่นน่ะ หาอยู่หากินเบิ่งในนาโค้งนาเข้าเพิ่นนะครับพี่น้อง เนี่ย เพิ่นจะรู้เลย เพราะเฮาเคยมีประสบการณ์เนาะครับแม่เนาะ ในการมาเบิ่งปลาว่า
เคยเอาอยู่
เออ ช่วงใด ช่วงใดปลาจะลงเนี่ย เห็นบ่นี่ ตรงนี้ก็คือแดดมานานหลายมื้อ บัดนี้ละฝนตกใหม่เนาะพี่น้อง
มันก็จะลงไปแล้ว
ปลาก็อยากลงได้บัดนี้นะ นู่นน่ะ แม่คอยบักกระจอบอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ย มาลุ้นนำบ่าวแอดกับแม่คอนกันว่ามันจะจิหมานอยู่บ่เนาะครับ
รอบสองเนี่ย
เออ รอบแรก แหกหมาน เพิ่นว่ามันจะเป็นจังใด ตามมาเบิ่งกันกัน มาชมเลย มาลุ้นนำแม่คอนกันเด้อครับพี่น้อง เนี่ย
บ่ดองบ่นี่ โอ้ย ดองสองรอบแล้วบ่ดองนี่เนาะ อัดก่อนเด้อ เล่นทุกมื้อ อัดเอาปลาก่อน
โอ้ย ชีวิตแบบพอเพียงนะพี่น้อง เบิ่งแน่ อีเบคอนนะ ดุมั่นแท้ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนาเพิ่นกะ
งามแท้
งาม บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไปสั่งได้เพิ่นว่าน่ะ ป๊าด พี่น้อง
คราวเดียวนึงอะแม่
เนี่ย
ยายหลานเขยมื้อกินนี่
สะออน
เอาถุงมาพร้อมเลย
มาลุ้นกัน ปลาซิวพี่น้อง
รอบสองเลยนะ
นี่รอบสองเด้อนี่นะ รอบสอง
เอาลง
คิดเบิ่งเนี่ย เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่พี่น้อง ชมกันแน่ สะออน นี่รอบสองนะพี่น้อง
มันมัดไปไว้
แค่นี้นะ มีอาวุธแค่นี้ได้พี่น้องเอ้ย
ตัวเดียวนี่ได้ไหม
เออ อาวุธนะ แง่งนี่นะพี่น้อง ก็ได้แล้วนะ อยู่ในกินของคนอีสานบ้านเฮา บ่ต้องไปซื้อ บ่ต้องไปหา เนี่ย ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เพิ่นว่า เนี่ย นาข้าวเพิ่นนะ นี่สะออนอยู่บ่ เป็นนาหว่านเด้พี่น้อง
หว่านมา 3 ปีนี่แหละนี่
3 ปีนี้แล้ว แต่เพิ่นบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย เบิ่งแน่ กกเป็นกกเป็นกอ เบิ่งแน่นี่ แต่ดอกกระตั้งท้องเลยเนี่ย เนี่ย
บ่ได้ใส่ฮอดปุ๋ย บ่หาไถกบตัวเฟือง
ไถกบตัวเฟืองซื่อๆ เพิ่นว่าบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยเลย
เนี่ย คักหลายเนาะ เนี่ย งามหลาย นาของแม่คอนของเฮาเนาะ เนี่ย การทำหาอาชีพเสริม เสริมสร้างรายได้ ตรงนี้ก็คือบ่าวแอดพาไปเบิ่งการใส่เบ็ด แล้วบัดนี้สิเบิ่งยามโต่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งแน่ เบิ่งแน่เนี่ย ป๊าด สะออน สะออน สะออนพี่น้อง
นี่นู่น
เบิ่งเนี่ย มาคราวเดียวได้รอบเดียวพี่น้อง
ยายคอนเด้อแม่
ของไผนะแม่
ยายคอน
ยายทอน
บรรเทาก็ได้ บรรเทาเสื้อตาน้ำนี่นะ อย่างนู้นนี่ ป่าที่ยามรอบเดียวได้นี่
บ่แม่นแม่เฒ่าผมบ่เนี่ย
ฮะ โอ้ จะแม่นมาจ้ะ นู้นนี่
ผมก็ เนี่ย แม่เฒ่าผมแน่นอนนะ แม่นเสื้อตาน้ำเนี่ย
นี่นะนี่ บ่
เบิ่งแน่ สะออนบ่พี่น้อง
รอบเดียวได้นี่ ก็จะ โอ๊ย ไป
โอ้ย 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 ไปเบิดละอีเบ๊ะ
ห่านไป มันไม่อัน
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดจะเอาหยังมาปกบัดนี้ สวยละ รอบเดียวนะ หมานคักเนี่ย
รอบเดียว
เนี่ย เดี๋ยวเด้อ
รอบเดียวเลยนี่
ตรงนี้ก็คือเพิ่นมายามโต่งรอบเดียวหมานคักเนาะครับพี่น้อง ตามบ่าวแอดมาเบิ่งมาชมนำกัน นี่ก็เป็นเครือญาติของผมเองเนี่ยเนาะพี่น้อง ไม่เคยเห็นกันสักทีน่ะ
นั่นคนเดียวกันจะลงร้านเธอ มันจื้อเฮาบ่จื้อคน
ครับ เนี่ย ตรงนี้เบิ่งเนี่ย หมานบ่พี่น้องเนี่ย
รอบเดียว
สะออนเพิ่นเนี่ย รอบเดียวเอาไปทำปลาร้าก็ได้เนาะ
เฮ็ดส้ม เฮ็ดซอสจ้อมก็ได้
ปลาจ้อมเนี่ย อู้ หมานคักแม่เฒ่าผมเนี่ย คักหลายเนี่ย ปลาขอกปลาเข็งก็มี เนี่ย เบิ่งพี่น้อง สุดยอด เนี่ย
ปลาลงเด้จ้ะ
ปลาลงวันนี้เพราะว่าฝนนานบ่ได้ตกเนาะเบ้เนาะ
มันแดด
เนี่ย ตรงนู้นก็จะใส่เบ็ด อ้ายเพิ่นก็ได้เนาะ เนี่ย ท้องถิ่นบ้านเราเนาะ แนวอยู่แนวกิน
นาหว่านนี่นะ
เยอะแยะเนี่ย เบิ่งแน่นาข้าวเพิ่นเนี่ย
งามเด้อแม่
อยู่ฝั่งนู้นก็จะเป็นนาของบ่าวแอดเนาะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นนาในเครือญาติเดียวกันเนาะครับพี่น้อง
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อนี่
เนี่ย
นู่นนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อนี่ ไข่กบกระเฟืองบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย บอกเลย
เชื้อตานามนะ บอกแล้ว
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อนี่
ถ้าบอกว่าเชื้อตานามต้องเป็นเครือญาติเลยแล้วเนี่ย
เครือญาติเลย โอ้ย หลานเขยนี่จ้ะ
เนี่ย เบิ่งชมนาแม่เฒ่าผมเนี่ย เบิ่งแน่ มันละงามแท้
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อนี่
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้พี่น้อง
ไข่กบกระเฟืองอะแม่ โฆษณาในไข่กบเฟืองบ่ใส่ปุ๋ย
เนี่ย
บ่เปลืองปุ๋ย
เบิ่งในบรรยากาศท้องทุ่งนานี่ บ่าวแอดสะออน ไปต่อแล้วเบ๊ะ
เออ ไป ไปนี่
เจ้าแล้วไป พาผมไปแน่ เบิดเท่านี้บ่ สิเมือแล้วบ่
สิเมือได้ได
เอ้า
เอาเมือได้ไดนี่
รอบเดียวบ่นี่นะ
รอบเดียว เดี๋ยวก็จะมาเอายามอีกแล้วนี่
เนี่ย เบิดมื้อแล้วพี่น้อง แม่จะมายามเบิ่งแน่นี่ มาเบิ่งแน่นี่ มันจะลงตรงนี้ เนี่ย ตรงแล้วมันจะลง เบิ่งแน่เนี่ย เนี่ย
มันเนี่ย
คู่หนึ่งนะพี่น้องเนี่ย เนี่ย โอ้ย สะออนเนาะครับพี่น้อง
ถุงมาปั่น มาปั่นยาน้อมกินน้ำ
เนี่ย เบิ่งแน่นี่ อีเบะเพิ่นสุดยอด
รอบนี้มันสิมาอีกเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ เนี่ย พี่ชายไปกันเรียบร้อยเนาะครับ เนี่ย ตามพี่ชายมาเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นจะพาไปใส่เบ็ดเนี่ย อุปกรณ์เพิ่นเนี่ย เนี่ย ลงไฮ่ลงนาได้หมดนี่นะ เนี่ย แนวอยู่แนวกินของคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับพี่น้อง เนี่ย หลังจากเฮ็ดนาเรียบร้อย มื้อนี้ก็จะมาใส่บอกใส่เบ็ดเนาะ เนี่ย เพิ่นก็จะเลือกบ่อนเด้พี่น้องเอ้ย เนี่ย บรรยากาศของคนอีสานบ้านเฮาเนาะ หน้านี้เบิ่งเสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้อง รับชมแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับ เป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่คือเก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาลงไฮ่ลงนา ใส่บอกใส่เบ็ด เนี่ย บ่ได้ใส่ไส้เดือนเด้ เนี่ยอาจจะเป็นเขียด เนี่ย เราจะเอาเขียดใส่ เนี่ย ตามลงมาเบิ่งเกาะติดชีวิตของคุณพี่เพิ่นเนาะ เนี่ย ยางก็บ่ได้กรีดแม่นละวาย <laughs> เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะ วันนี้เราจะมาใส่เบ็ดเด้บัดนี้นะ เนี่ย พื้นที่ที่จะใส่เบ็ดมันต้องมีน้ำเนาะครับเนาะพี่น้อง น้ำขังๆ แบบนี้เนาะ เนี่ย มัน เนี่ย ข้าวก็งามตรงนี้น่ะ เนี่ย มันอยู่เป็นแหล่งน้ำเนาะตรงเนี้ย เอาไว้ครึ่งกลาง ให้เขียดมันเต้นล่อปลาเนาะพี่น้อง ท้องนาเนาะครับ ของบ้านกลางเนาะครับ บ้านมูลอ้นเนาะครับ อยู่ติดกัน บ้านกลางมูลอ้นเนาะ เขาเรียกเนาะ นี่เราจะแหวกไปตามคันเทนาเนาะ ไปใส่ปลาเด้พี่น้อง เนี่ย มาเบิ่งกัน เนี่ย บ่ต้องพิถีพิถันหยังมากมายเนาะ บ่ต้องไปหาซื้อ บ่ต้องไปหานั่น หากินด้วย อยู่แบบพอเพียงเนาะพี่น้อง และเพียงพอในแบบฉบับของเราเนาะ เนี่ย ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เพิ่นว่า เนี่ย เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ เนี่ย เพิ่นจะใส่แบบนี้ เนี่ย ครับ เนี่ย เขียดเพิ่นก็จะใส่แบบนี้ เนี่ย เพิ่นจะหาเลือกบ่อนเนาะ เนี่ย โอ้ย ผักขันจองก็มีพี่น้อง อยู่ต่างประเทศเห็นแล้วก็เบิ่งเนี่ย สะออนเนี่ย ไปกินกับแกงให้พี่ต้อยเนาะ เนี่ย กินกับตำบักหุ่งเนาะ ลงคลิป เนี่ย อุปกรณ์พี่ชายเพิ่น อันนี้ก็ดาราของบ่าวแอดก็จับจุเลยนะครับ เพราะว่ามาเห็นก็ดุ้นสดเลยนะพี่น้อง ไม่เคยรู้จักเลย ไม่รู้พี่เขาชื่ออะไรกันยังไม่รู้ เนี่ย ตามบ่าวแอดมาครับ เนี่ย หอยก็มีพี่น้องเบิ่งแน่นี่ เนี่ย เยอะแยะไปเบิด แล้วแต่ทางเลือกเนาะ เฮาจะหากินแบบใด อยู่คนอีสานของเฮาเนาะ เนี่ย เบิ่งแล้วชมแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ เป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่เด้อครับเด้อ สู่อ้อมอกอ้อมใจคือเก่าอะล่ะ เป็นลูกเป็นหลานเนาะ เนี่ย เช้าๆ แบบนี้ วันนี้จะเป็นวันหยุดของบ่าวแอด ไม่ได้ไปทำงานเนาะ เนี่ย มาเลาะไฮ่เลาะนา ฝนตก บ่าวแอดก็มาเจอพี่เพิ่นมาใส่เบ็ด ใส่เสร็จแล้วบัดนี้สิยามเด้พี่น้อง สักพักหนึ่งเนาะพี่เนาะ เออ เพิ่นสักพักหนึ่งเพิ่นสิมายามเด้ เนี่ย เบิ่งแน่บรรยากาศ ตรงนี้ที่ข้าวมันบ่ขึ้น เพราะว่าหยัง เป็นทางน้ำลงคลองเนาะครับพี่น้อง
น้ำไหล
ถ้าเป็นหน้าฤดูน้ำหลากเนี่ยท่วมเบิดเลยตรงเนี้ย ปีนี้แต่ฝนบ่ค่อยดีปีนี้ เนี่ย หลังจากไปชมงัวชมควายแล้วบัดนี้ บ่าวแอ็ดก็มีโอกาสได้มาใส่บกใส่เบ็ดนำอ้ายเพิ่นเนาะ เห็นเพิ่นพอดี เนี่ย คักหลายนะ เบิ่งบรรยากาศทางด้านหลังของพี่เพิ่นนะ เนี่ย จะเป็นภูเขาเด้พี่น้อง เนี่ย นาของบ่าวแอ็ดก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ ติดกับภูเขาแบบเนี้ย มันจะเป็นเหมือนบรรยากาศที่ใครไม่เคยหาซื้อบ่ได้ก็ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เนี่ย อยากดูอยากชมต้องมาเองเนาะครับ บรรยากาศสวยๆ แบบนี้ เนี่ย มันก็จะสั่นๆ หน่อยหนึ่งนะครับเนาะ ขอโทษขออภัย เพราะว่าขาตั้งกล้องไม่ได้เอามาด้วย เนี่ย ชีวิตแบบบ้านๆ เนาะครับ
บรรยากาศบ้านนอกหากินพอดีเลย ได้ถ่ายสองอย่าง
เนี่ย เพิ่นก็จะหาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เนี่ย นี่ มื้อนี้เอามาจักอัน จักดางครับพี่
40
เอามา 40 อ้ายเพิ่นบอกเอามา 40 เด้อมื้อนี้นะ เนี่ย เบิ่งในบรรยากาศพี่น้องเห็นบ่ สุดยอดอีหลีเด้ คนอีสานบ้านเฮาเนี่ย เนี่ย น่าจะตกมาอีกเนาะครับ มืดๆ มาอีกแล้วทางพุ้นน่ะ ทางสกลพุ้นน่ะ โอ้ เนี่ย การใส่เขียดเนาะ จะใส่ไส้เดือนก็ได้ แต่ตรงนี้พี่เพิ่นใส่เขียดเด้พี่น้อง เพราะว่าหยัง กลางเว็นเพิ่นว่า ถ้าไส้เดือนมันจะได้มายามตลอดเนาะพี่เนาะ ถ้าเขียดเนี่ย ถ้าเขียดไอ้ เพิ่นจะใส่ครึ่งกลางตัวให้ขามันได้ดีดน้ำต๊อกต๊อกต๊อกนั่นน่ะ เนี่ย มันล่อปลามา ก็มันก็มีสูตรของเพิ่นอยู่ได้ ใส่เบ็ด เนี่ย สุดยอดบรรยากาศเลยเนาะครับพี่น้อง เนี่ย ช่วงเช้าๆ นี่เนาะ แต่ละผู้แต่ละคนนอกเหนือจากการใส่เบ็ด เพิ่นก็สิไปใส่กุ้ง หรือว่าหยามโต่ง ยามซ่อน ยามลี่ ยามไซเนาะพี่น้อง ตรงนี้คือวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะ เนี่ย อนุรักษ์สืบสานสืบต่อ รุ่นต่อรุ่นเนาะ หาแนวอยู่แนวกินเนี่ย ไปใส่พาขอกพาข้าวเนาะ ยามเช้ายามแลง ยามงายเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดธนาคารของแหล่ง เป็นหยัง เป็นห้างชั้นดีของคนอีสานบ้านเฮาเนาะ เนี่ย ตรงนี้เนาะครับ เบิ่งแหน่ บ่าวแอ็ดอยากพามาเบิ่งมาชมแนะนำเนาะครับเนาะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ แบบเรียบง่ายเนาะ อยู่อย่างพอเพียงและเพียงพอในแบบฉบับของเราเนาะ ตรงนี้คือเป็นจุด ตรงนี้บางครั้งเพิ่นมาใส่เบ็ดเสร็จปุ๊บ เพิ่นก็จะไปเกี่ยวยงเกี่ยวหญ้า ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้อพี่น้อง ตรงนี้น่ะ เป็นอาชีพเสริม เสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว หรือว่าจะเป็นการกรีดยงกรีดยางอยู่ทางบ้านบ่าวแอ็ดเนาะ ตรงนี้คือหลังว่างเว้นต้นยางเปียกเพิ่นว่า เพิ่นก็ลงมาไฮ่นาหาอยู่หากินนะพี่น้อง เนี่ย เบิ่งบรรยากาศ เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง เพราะว่าหยัง เนี่ย จะ 7 โมงแล้วตรงเนี้ย โมงเช้าน่ะ บัดนี้บ่าวแอ็ดก็พามาเที่ยวมาชมเนาะครับ ลงไฮ่ลงนา ใส่บอกใส่เบ็ดเนาะพี่น้อง บ่าวแอ็ดสิขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มั่งมีเงินทอง ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเนาะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม ปกปักรักษาเอื้อยอ้ายน้องนุ่ง ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขคู่สุขคน รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมนะครับเด้อ ฮักหลายแพงหลายคือเก่า ไปแล้วเด้อครับเด้อ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์นะครับ เป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่คือเก่าเด้อครับ ไปแล้วนะครับ ฮักแพงหลายๆ ครับ บ๊ายบายเด้อ สุผู้สุคน